เวลาเรามีไอเดียเจ๋งๆอะไรสักอย่างหนึ่งกว่าจะได้ลงมือทำ ก็คิดแล้วคิดอีกพยายามจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาใส่ในไอเดียนั้นอยากจะให้คนอื่นร้องว้าวแต่ถ้าทุกฟังรู้ไหมครับไอเดียเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันยังคงเป็นแค่ไอเดียครับเพราะสุดท้ายมันก็ยากเกินไป วันนี้ Tech Monday กับผมรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลเราจะมาคุยกับวิธีที่ทำให้ไอเดียเหล่านั้นเป็นจริงได้กับคุณทัศน์ธีรบูลย์อริยสุทธิพงศ์ Chief Technology Officer จาก Build One Group ไอเดียดีๆไม่จำเป็นต้องยาก ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast Tech for Better Future brought to you by
m a c v Face Plus Plus อุปกรณ์สแกนหน้า 3 มิติ เหมาะสำหรับออฟฟิศเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยให้องค์กร ด้วยเทคโนโลยี AI สแกนล้ำสมัย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ nvk.co.th.
สวัสดีครับทัศน์ยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เจอกันอีกครั้งนะครับคุณเรืองฤทธิ์
เจอกันอีกครั้งครับถ้าครับครั้งก่อนเรามาคุยกันถึงเรื่องบล็อกเชนกันไปแล้วเนาะที่บิวแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักกับทัศน์นะครับถ้าพอจะแนะนำตัวเองแบบสั้นๆให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อยนะครับ
ครับก็ผมเป็น CTO อยู่ที่ Build Asia เอ้ย Build One Group นะครับก็คือเป็นบริษัท Construction Technology นะครับ ครับผม
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือ Product ที่เกี่ยวข้องก็ในกลุ่ม Construction Technology ก็จะเป็นERP for Construction แล้วก็ CRM ต่างๆนะครับแล้วก็ยังตอนนี้เราก็ยังเราขยายไปทำงานพวกเกี่ยวกับ Construction Tech On Site มากขึ้นนะครับ
มาไล่อัปเดตกันทีเพิ่มเป็นทีละตัวสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมจริงๆแล้ว Build One Group นี่ Product เยอะมาก Service เยอะมากเนาะน่าที่คนทั่วไปน่าจะรู้จักก็น่าจะเป็น build.com เนาะแต่ว่านอกจาก build.com เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างครับท่าน
นอกจาก build.com อะครับก็มีตัวพจมานนะครับที่เป็น
ครับ
ERP นะครับ
ERP สำหรับ
สำหรับ
ก่อสร้างใช่ไหม
รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ Real Estate ครับแต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
เราดีใจมากเลยคือเราค่อนข้างคิดว่ามันเริ่มไปในกลุ่มที่ ไม่ใช่รับเหมาแล้ว นะครับ เริ่มมีเคสไม่ใช่รับเหมาแล้วเริ่มมีเคสไปต่อกับ SAP คือ
ครับ
ที่สุดแล้วมันเป็น project base ERP อะครับมันเป็น project ERP แล้วมันก็คุม
ครับ
budget ได้ดีเราก็เลยค่อนข้างดีใจที่เราเริ่มขยายไปในตลาดอื่นแล้วครับตอนนี้ก็อาจจะมีงานที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มาเริ่มใช้กันหลัก
ครับ เยี่ยมเลยเป็น product ของเราทำเองแล้วก็คนในประเทศเราก็ใช้เองด้วยเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักก็เห็นแล้วใช้ได้ก็เอาไปใช้อะไรเงี้ยครับก็ดี
ครับ
ได้ลด cost แทนที่จะไปจ่ายให้บริษัทที่ ERP ค่อนข้างแพงอะไรเงี้ยครับเราก็ช่วยได้ครับผม
ครับ นอกจากพจมานแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ตอนนี้ก็คือด้านเกี่ยวกับงานขายครับงานขายไม่ว่าจะเป็น
ครับ
CRM ของ Real Estate นะครับหรือว่าตัว CRM ของร้านของ B2B Sale นะครับก็คือจริงๆแล้ววันนี้เรามี online sale ที่เป็น e-commerce กันเยอะก็จริง
ครับ
ถ้าถามว่าในแง่ของ B2B ก็คือ business to business เนี่ยเรายังพึ่งเซลล์ในการทำงานอยู่เยอะนะ B2B ก็เป็นตลาดหนึ่งที่เราเข้าไปนะครับแล้วก็ตอนนี้
ครับ
อย่างที่บอกคือวันนี้มันก็จะมี Product ตัวใหม่ๆขึ้นมาที่วันนี้เราจะมาคุยกันก็เรียกว่า Build 360 นะครับ
ครับอืม
ก็ อันนี้เราก็จะเข้าไป ในพื้นที่ทำงานของ Engineer ละในไซต์งานมากขึ้นครับ
อืม ครับ
ครับผม ประมาณนี้
จริงๆแล้วผมได้ยินเอ๊ะตอนก่อนผมเคยให้เซลล์ของที่บิวเนี่ยมาแนะนำเจ้าตัว CRM ด้วยเนาะเอ๊ะตอนตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
จูบิลี่ป่ะครับ
อ๋อ Jubilee อ๋อใช่ใช่โอ้ Jubilee นี่เป็นตัวที่ เรียกว่าตอนเห็น Presentation นี่ร้องว้าวเลยนะเพราะคุณเอาเล่นเอาการอัดเสียงอะ ของ Google มา
ครับ
translate ให้กลายเป็น text ให้ด้วยอะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาที่ ผมว่ามันเป็นปัญหาของเซลล์นะคือเซลล์เป็นคนที่คล่องนะ
อืม
แล้วก็ เราก็อยากจะคุยกับลูกค้าเนี่ยคือเพราะฉะนั้นนะเขาก็ไม่ได้ถนัดที่จะพิมพ์แล้ววันหนึ่งเขาอาจจะต้องเจอลูกค้าเยอะเพราะฉะนั้นมันแต่ว่าในขณะที่
ครับ
manager เองเราก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เขาไป
ครับ
contact กับลูกค้า
อืม
การที่ช่วยให้เขาแบบสามารถอัดเสียงได้เนี่ยมันก็เป็นแบบเหมือนกับใช้เทคโนโลยีเล็กๆนะครับซึ่ง มาทำให้ไอกิจกรรมการบันทึก เหมือนกับว่า activity ของเซลล์เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นครับก็ได้ผลพอสมควรนะครับก็คือทำให้แบบ record จำนวน record ที่ activity sale เนี่ยมันทำได้ดีขึ้นด้วยครับผม
ก็เรียกได้ว่ามี product หลากหลายมากในวงการก่อสร้างเนาะธุรกิจก่อสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ทีนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับอะไรที่มันทำให้เป็น ทำให้ Build One Group มีไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาเรื่อยๆครับ
ผมว่าจริงๆแน่นอนเลยนะครับคือ มันเริ่มต้นจาก empathy ก่อนเลยครับ
อืม
คือการเข้าใจหรือการแบบเหมือนกับ เข้าใจโจทย์จริงๆเข้าใจปัญหาจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะ ว่า คือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเราก็เหมือนกับจะนิยามผิดเลยว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเราอยาก
อืม
มันยังไงกันแน่ครับ
จริงๆสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาจะไม่ใช่ปัญหา
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วอย่างที่สองเนี่ยคือ อันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นจุดเด่นของทีมเราก็คือว่าเราไม่ได้ เหมือนกับว่าไม่ได้ impress กับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดหรือใหม่ที่สุดมาเสมอครับแล้วเราก็
อืม อืม
เลือกสรรเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะ พยายามจะตอบโจทย์บน performance หรือบน efficiency ของเรื่องนั้นจริงๆครับ
อืม
อย่างเคสคราวก่อนที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องบล็อกเชนสุดท้ายแล้วผมก็ ไม่เลือกที่จะไปทางบล็อกเชนเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันกับโจทย์ทางธุรกิจมันไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมใช่ก็คือเราลองก็ลองผิดลองถูกนั่นแหละอะไรที่มันเหมาะสมแล้ว ก็ใช้ไปอะไรที่รู้ตัวว่ามันไม่ดีก็รีบเลิกใช้ซะก็เป็นอย่างอื่น
คือมัน คำว่าไม่ดีมันก็มีหลายมิตินะใช่แต่แน่นอนก็คือนั่นแหละครับคือสุดท้ายแล้วมันไม่ฟิตกับ
อืม
มัน
ไม่ฟิตกับนี้
ไม่ต้องกับ business เราก็ไม่ควรจะใช้ต่อครับผม
อ่ะโอเคงั้นมาเข้าเรื่องเจ้าตัวไอตัวเคสตัวนี้เลยดีกว่าครับไอเจ้าตัว
Builk 360
360ใช่ไหมมันที่มาความเป็นไปเป็นมามันเป็นยังไงครับ
จริงๆมันเริ่มต้นจากช่วงโควิดตอนแรกๆนะครับ
อืมครับ
คือทุกคนก็มีปัญหากันหมดในเรื่องคือการเดินทางนะครับซึ่งแน่นอนผมมั่นใจว่า
อืม
งานก่อสร้างเป็นงานหนึ่งเนี่ยที่ต้องการ physical มากๆถูกไหมครับเพราะมันเลี่ยงไม่ได้เลยคืองานก่อสร้างมันคือการสร้าง
ครับ
physical ขึ้นมา
อืม
physical space อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้ว physical space มัน need ที่จะคือในกระบวนการก่อสร้างเราไม่ได้ก่อสร้างเฉยๆนะเรามีการตรวจงาน
ครับ
นะครับซึ่งไอการตรวจงานการบันทึกว่าเกิดอะไรขึ้นในไซต์งานเนี่ย มันจริงๆมันเป็นเรื่องที่ทำกันอยู่แล้วล่ะในคนที่ไซต์แล้วก็มี engineer จาก engineer จากศูนย์กลางหรือ headquarter หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ need ที่จะต้องใช้คนจากต่างประเทศเดินทางมาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นในไซต์เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติมันทำกันได้เนอะ
อืม
โดน cost หนึ่งโอเคเรารู้อยู่แล้วนะครับแล้ว ในวันที่โควิดมันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการทำไม่ได้เลยใช่ไหมครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นณเวลานั้น นะครับสิ่งที่เราได้รับโจทย์มาก็คือก็คือเป็นลูกค้าของเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็ provide เหมือนกับทำงานใกล้ชิดกับเขาก็เป็นลูกค้าญี่ปุ่นรายหนึ่งนะครับ ก็คือเขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะเพื่อจะแก้ปัญหานี้หนึ่งก็คือเขามี
อืม
engineer ที่อยู่กรุงเทพแต่ไซต์งานอยู่ระยองบ้างอยู่
อืม
อยุธยาบ้าง
อืม
ตอนนั้นมันเดินทางไม่ได้เลยคือ
อืม
แล้วสไตล์ญี่ปุ่นนะก็คือเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างจะ เหมือนกับ protective อยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
การเดินทางก็แบบถูกห้ามไปเลยแต่จะทำยังไงล่ะในเมื่องานมันยังเดินอยู่ คือแน่นอนนะครับการสร้าง physical ที่ผิดพลาดเนี่ยมันคือ cost ที่มหาศาล
ใช่อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เขาอยากจะแก้
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยพอเราได้รับโจทย์นี้มาเนี่ยก็คือถามว่าทาง headquarter ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็มี solution ที่เขานำเสนอมาว่าเฮ้ยไทยพอจะใช้ได้ไหมนะครับเช่น <coughs> ยกตัวอย่างนะครับ <coughs> ก็คือ เขามี คนทำกล้องที่แบบ ใส่บนหมวก safety แล้วก็มีกล้องใส่ซิม2ซิมเข้าไปนะครับ
อืม ครับ
เพื่อที่จะเดินไปในไซต์งานเพื่อสตรีมมิ่ง
อืมอืม
ภาพ เนี่ยแล้วก็ให้คน
ก็ เป็นตัวแทนคนที่อยู่หน้าไซต์งาน อืม
ถูกก็คือให้คนธรรมดาให้คนที่อาจจะไม่ได้มี knowledge มากนักเนี่ย
อืม
สามารถเดินไซต์ได้แล้วก็สตรีมมิ่งมานะครับ
อืม อืม
ซึ่ง อันเนี้ยผลที่ตามมาลอง test กันแล้วเนี่ยก็คือเวียนหัวมาก
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
นึกภาพออกไหมมันก็คือจะมันแบบโจทย์
มันมีความสั่นไหวของกล้องอะแหละเออผมก็เคยวิดีโอตอนไปพวกกิจกรรมพวกเนี้ยโอ้ถ้าเกิดว่าติดตัวคนจริงๆเลยเนี่ยโอ้สั่นตลอดเวลา มันใช้ไม่ได้แน่เลยอืม
ใช่ คือในขณะที่ถ้าเราเดินเองเรายังไม่ปวดหัวเท่าการดูกล้องเลยด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่ อืม
ต่อมาก็มีแบบคนที่นึกถึงแบบ <coughs> คือแต่ในเทคโนโลยีการตรวจไซต์จริงๆแล้วมันเริ่มมาแล้วนะครับมันเริ่มมาแบบโฮโลแกรม
อืม
กล้องใช้โฮโลแกรมเทียบกับแบบหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะพูดว่าโฮโลแกรมเหรอ
โฮโลแกรมที่
โอ้ <chuckles>
ต้องบอกว่า AR
อ๋อ AR อืม
ผม AR ก็คือเอากล้องมาแล้วก็มีโมเดล3มิติเทียบกับ
อ๋อของจริง
E อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเออเออครับ
ก็มี นะครับหรือ หรือคิดว่าจะใช้โดรนในการบินเพื่อจะสำรวจนะครับคือโดรนเนี่ย
อืม
จริงๆเทคโนโลยีโดรนที่สำรวจอาคารเนี่ยก็เหมาะภายนอกอาคารนะ
อืม อืม
ภายในอาคารเนี่ยก็จะยังแบบประสิทธิภาพแย่มาก นะครับ
มันควบคุมจุดยากด้วยแหละโดรนอะหรือเปล่า
ใช่มันควบคุมจุดยากด้วย
ครับ
ครับ ทีเนี้ย เราก็เลย ไปไปมาๆเนี่ยเราก็ไปเจอว่าไอ้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างเสถียรนะครับหรือใช้งานง่ายเนี่ยตอนนี้มันแบบ
ครับ
ก็อย่างเราก็ไปเจอว่าไอ้เทคโนโลยีแบบ Google Street View เนี่ยอันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ว่า ถ่ายกล้องแล้วก็มีจุดแล้วก็เดินไปทีละจุดเนี่ย
อืม
วันนี้ ปรากฏว่า supply chain หรือแบบองค์ประกอบของการทำเทคโนโลยีเนี่ยมันค่อนข้างดีและก็เสถียร
อืม ครับ
และราคาค่อนข้าง efficiency มากนะครับ กล้อง360เนี่ย ถ้าวันนี้เรารู้เนี่ยราคาวันนี้ กล้องจีนเนี่ยลงไปเหลือประมาณกล้องหนึ่งประมาณ 5,000 บาทเองนะ
อืมไม่แพงอืม
ไม่แพงไม่แพง
อืม
5,000 บาท
ครับ
5,000 บาทเนี่ยคือ ซึ่งถ้าเทียบกับกล้อง LiDAR สแกนที่คุณภาพดีกว่ามากๆเนี่ยวันนี้ก็คือ
อืม
หลัก 300,000 บาทอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็คือผมเลยคิดว่าณตอนนั้นที่ research กันแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าเทียบกับ LiDAR ที่ตัวละ 300,000 คุณภาพดีกว่ามาก
อืม
แต่ว่า กับตัวละ 5,000 ในงานไซต์งานที่โอเคคือ
อืม
แล้ว พอเราลองทำ process การถ่ายรูปแล้วเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
คือ ที่คำว่า process การถ่ายรูปผมเล่านิดนึงคือมันแปลว่า อย่าลืมว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปรูปหนึ่งนะเพื่อที่จะ cover เรื่องราวทั้งอาคารหรือเรื่องราวทั้งฟลอร์นะครับคืองานก่อสร้างมันก็เป็นงานพื้นที่กว้างเนาะ
ครับ ครับ อืม
เราก็อาจจะ
แล้วก็มีหลายจุดแหละใช่ไหม
มีหลายจุดถูกต้องนะครับคือสิ่งที่เราเกิดขึ้นคือว่าเราก็ต้องมองไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแหละเรามอง
อืม
story ของเรื่องราวทั้งหมด
อืมครับ
อันนี้คือเรื่องที่ว่าเราทำความเข้าใจเรื่องราวนะครับ
อืม
พอเรามอง story แล้วเนี่ยเราพบว่าเฮ้ย ไอ้กล้อง360มันตอบโจทย์
อืม
นะครับมันตอบโจทย์ก็คือมันถ่ายง่าย
อืม
ถ่ายรูปเดียวเนี่ย cover 360องศา แต่ว่าเพื่อให้ cover ทั้งเรื่องราวก็คือทั้งโปรเจกต์เนี่ยเราอาจจะถ่ายไปทั้งหมดเลย สมมติอาคาร1,000ตารางเมตรอาจจะมีสัก200จุดตามแปลนอะไรเงี้ยครับอันนี้
อืม ครับ
คือพอเป็นอาคาร พอเป็นตามแปลน200จุดแล้วเนี่ย
อืม
เราก็เริ่มพบว่าการที่จะใช้เทคโนโลยีที่มันยากแล้วก็ process ต่อจากการถ่ายมา จนกลายเป็นเรื่องราวให้คนเข้ามาเหมือนกับว่าเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
มันยากด้วยเนี่ย
อืม
ไอ้360มันตอบโจทย์กว่ามากนะครับ
อืม
ด้วย ราคากล้องนะครับสามารถซื้อประจำไซต์ได้ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวเดียวแล้วก็ cover ทุกไซต์ นะ
อืม
คนถ่าย มีทักษะไม่มากก็สามารถถ่ายได้เรามี mark จุดนิดหน่อยก็สามารถเริ่มต้นถ่ายได้นะครับอันนี้ก็คือ
อืม
test มาหลายรอบ
ครับ
นะครับสุดท้ายแล้วก็คือ Presentation โอเคเทคโนโลยีในการเอาภาพ360มา Presentation กลายเป็นกล้อง Straight View เนี่ย
อืม
โอเคค่อนข้างเสถียรนะครับ
อืม ครับ
เราก็ทำอะไรได้หลากหลาย
อืม แล้วก็หลักการไอเดียของเจ้าตัวโปรเจกต์เนี่ยก็คือในไซต์งานก่อสร้างคุณก็
วัน
mark จุดที่มันประจำตำแหน่งไว้ว่าฉันจะเอากล้อง360ไปถ่ายตรงนี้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 ใช่ไหม
ใช่ต้อง
แล้วก็ พอทีมงานหรือว่าทีมคนงานก่อสร้างมี progress ครั้งหนึ่งอาจจะ ถ่ายถึงขั้นทุกวันเลยอาจจะสักอาทิตย์ละหนอะไรเงี้ยเดือนละหนอะไรเงี้ยก็คือไปจุดเดิมแล้วก็ถ่ายให้เห็น
ก็คือจริง มัน
progress อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่คือคล้ายๆอย่างนั้นครับแต่มันแล้วแต่งานเนาะคือบางงานแบบเสร็จใน3เดือนผมถ่ายทุกเดือนเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยมันต้องแบบว่าถ่ายทุก3วันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบางงานแบบ
อ๋อ
อาจจะเป็นงานโรงงานมีความคืบหน้าเสร็จใน6เดือนอะไรเงี้ยอาจจะ2อาทิตย์ทีนึงอ่ะเป็นไปได้
อืมก็แล้วแต่ความเหมาะสมของโปรเจกต์
มา แล้วแต่ความเหมาะสมครับผม
ครับ
อันนี้
ต่อโทษทีที่ interrupt
ครับไม่เป็นไรครับก็คือพอหลังจากพอเราได้ process เนี่ยมันเราก็คิดกระบวนการ process แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆที่ใช้ collaboration เข้าไป
ครับ
สุดท้ายออกมาเป็น report นะครับ
อืม
เราก็พบว่า จริงๆวันนี้ คือ1ก็คือได้รับความสนใจนะครับ2คือมันค่อนข้างว้าวนะครับ
อืม
คนเห็นแล้วก็คือมันเล่าเรื่องสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ
ครับ
แล้วก็3คือ เราพบว่าถ้าเทียบกับการทำ progress report ที่เกิดขึ้นที่ engineer คนหนึ่งทำเนี่ยเวลาจุดจุดหนึ่งเนี่ยเวลาจะเล่าเรื่องว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยใช้การถ่าย ต้องบอกว่าการ progress report ของ1 site เนี่ย
ครับ
อาจจะใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงในการทำนะครับในการเฉพาะถ่ายรูปเนี่ย
ครับ
4-5 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็มานั่งทำรายงานอีกให้รู้เรื่องเนี่ยก็คือหลายวันนะครับได้
อืม
progress report วันนี้ขั้นตอนการถ่ายรูปด้วย360เนี่ย 1,000 ตารางเมตรเราใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง นะ
อืมอืมผมก็ลดลงลดเวลาไปเยอะเลยนะเนี่ย อืม
แล้วก็ยังไม่นับว่าอันนี้คือคนที่ใช้งาน ระดับเราเรียกว่า เรานิยามว่า mere foreman คือไม่ต้องเป็น foreman และ
ครับ
mere foreman เนี่ยสามารถถ่ายรูปได้นะครับพอถ่ายรูปเสร็จผ่านกระบวนการเอามา
อืม
merge กันให้กลายเป็นภาพรวมของโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เริ่มส่งมอบให้ทางแบบ ลูกค้าหรือดีไซเนอร์เข้ามาคอมเมนต์ได้ละ
อืม
แล้วก็คุณ
เพื่อ gather feedback เอา feedback มาอืม
ใช่ ถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็น collaboration ต่อ ก็จะเริ่มตอบโจทย์เรื่องการที่ไม่ต้องเข้า
ครับ
site เนอะ
อืม
แถมยังได้เรื่องว่าประวัติของปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไปเคยไปคุยแม้กระทั่งอ่ะผมพูดตามตรงแม้กระทั่งบ้านของเราเองเนี่ย วันเนี้ยใต้ผนังฝ้าเวลาเราสร้าง
ครับ
มันมีท่อมันมีอะไรเดินอยู่หรือเปล่าเนี่ย เรายังไม่รู้เลยถูกไหมครับ
อืมใช่ไม่รู้
ถูกไหม
ใช่
จริงๆแม้กระทั่งคือถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรามีแบบในการก่อสร้างนะเอามาตั้ง
มันก็ไม่ใช่ตรงตามแบบหรอก
ถูกต้องต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่ใช่ตรงตามแบบหรอก
อืม
แต่กลายเป็นว่าการมีไอ้กล้อง360เล่าเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เก็บเอาไว้ว่าแบบก่อนที่คุณจะฉาบหรือก่อนที่เนี่ยคือรับตามลำดับงานที่มันควรจะถ่ายเนี่ย
อืม
จะเห็นเลย 90% ตรง ว่า
มันเป็น history ของการทำงานรูปแบบก่อสร้างแบบที่ไม่เคยมีใครมาทำก่อนนะเพราะเห็นคือเราจะเห็นของตั้งแต่ก่อนที่มันจะ
ถูกต้อง
ไม่เห็นนะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วสามารถไปค้น history ดูได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงไม่ต้องมานั่งเอาเครื่องมือมาวัดว่าเฮ้ยสายไฟอยู่ตรงไหนท่อน้ำอยู่ตรงไหนจากตัวกำแพงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
สุดยอดอืม
อันนี้เป็นแบบเป็นสิ่งที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยมันดีมากเลยจริงๆในงานก่อสร้างครับเวลาทำงานเสร็จแล้วอ่ะ
อืม
มัน owner จะมีการจ้าง ผู้รับเหมาอยู่ท่อนหนึ่งเรียกว่าการทำแบบ
ครับ
as built
อืม
การทำแบบ as built ก็คือแบบที่บอกว่าเฮ้ยตกลงคุณสร้างเป็นยังไงกันแน่วะ
อืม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 ใช่
ซึ่งโดยข้อเท็จจริงก็คือ ถ้าเทียบกับแบบ as built กับภาพเนี่ยโอเคแบบ as built อาจจะไม่ได้แบบบอกว่าจะไม่จำเป็นตลอดไปนะครับ
ครับ
การมีภาพเนี่ยจะทำให้แบบ as built เนี่ยลดภาระลงเยอะนะครับในขณะที่
อืม ครับ
cost ตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงและมีความแม่นยำทีเดียว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เรื่องใหม่ๆที่ เป็นผลพลอยได้ที่ไม่น่าเชื่อที่เราได้มาด้วยนะครับ
อืม จริงๆผมว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยถ้าคุณไปเลือก solution แบบง่ายเกินไปมันไม่ใช่เรียกว่าง่ายหรอกว่าแบบ อาจจะไม่ใช่ตัวกล้อง360ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก360กลายเป็นกล้องที่มันเป็นกล้องธรรมดา
ครับ
ขั้นตอนมันก็จะยากเกินไปที่จะทำให้ได้ history มา คราวนี้เกิดว่าไปเปลี่ยนไปใช้กล้องตัวแพงๆในเจ้าตัว
ใช่
LiDAR 300,000ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยผมว่าโปรเจกต์นี้ก็ไม่เกิดเพราะว่ามันก็ใน
ถูกต้อง
process นั้นมันก็ยากเกินไปอีกนั่นแหละมันต้องแบบเหมือนแบบกึ่งกลางพอดี balance ใช่ไหมที่ทำให้มันลงตัวทุกอย่างได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ถูกต้องเลยครับ
ครับ
คืออันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่โอเคเราก็ค่อนข้าง Amazing แล้วก็ดีใจที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอเดียนี้เนี่ยมันต่อยอดไปถึง สิ่งที่คนจำเป็นต้องลองต้องสัมผัสแต่ว่าไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นเองได้นะอย่างตัวอีคอมเมิร์ซทำได้ คือ
ใช่
บางทีก็อย่างซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ย คุณเห็นแค่รูปในอีคอมเมิร์ซคุณเข้าใจได้ยังไงว่ามันเป็นยังไง คือมันก็อาจจะจำเป็นต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเห็นได้ทุกมิติแล้วอยากเห็นดูตอนนั้นเลยก็ได้ไอเดียเล็ก
ครับ
ๆอ่ะทีนี้พอโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วเป็นไงต่อ
โปรเจกต์นี้เสร็จแล้วเป็นยังไงต่อตอนนี้ก็เริ่มจริงๆก็เราก็เริ่ม ต้นเหมือนกับขายของนะครับก็คือ
ครับ
มีคนเริ่มใช้ละก็มีเคส
อืม
success case หลายเคสนะครับก็คือ
อืม
ผู้รับเหมาบางรายแล้วเขาก็ใช้เป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับ branding นะครับ
อืม
ก็คือถ้า ทำงานกับเขาแล้วมันไม่ใช่แค่การทำงานปกติแล้วมันเป็นการเขาจะส่งมอบ360
อืม
ไซต์ให้เข้ามา collaborate กันเนี่ยทุกสัปดาห์นะครับ
อืม
มีขั้นตอนชัดเจนซื้อกล้องแจกทุกไซต์อย่างเงี้ยครับปรากฏว่าก็มีเคส success case มากๆก็คือว่า พอเขาไป bid แล้วบอกว่าเฮ้ยเราไปมี option นี้นะ
ครับ
ผมว่าชนะโดยที่แทบจะไม่ต้องเทียบกับคนอื่น
อืม
นะครับ มัน
มันเป็น value ที่สูงมากคือหนึ่งผมเรียกว่า value ตัวหนึ่งที่สูงมากๆคือคุณสามารถขอ feedback ได้เร็วขึ้น
ถูกต้อง
จากการทำงานนี่แหละเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคือก่อสร้างตอนสร้างแบบมันก็คือมันอยู่ในแบบพอมันเป็นความจริงปุ๊บมันก็มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
สิ่งที่สำคัญคือคุณจะได้ feedback จาก owner ได้ยังไงว่าอยากจะให้เปลี่ยนอย่างนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้มันโอ้โหช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ
ลองนึกภาพ ถ้าแม็กสร้างบ้านอ่ะ
อืมใช่
จริงๆถามว่าแม็กอยากรู้ไหมว่ามันเกิดแม็ก คือถ้าเราอยู่บ้านมานานๆเราจะรู้เลยว่าวันหนึ่งเราอยากรู้ว่าไอ้ ใต้กำแพงใต้พื้นเราเนี่ยเป็นยังไงกันแน่วะ
อืม อืมใช่
เราจะแบบปรับปรุงได้อะไรเงี้ยคือวันหนึ่งมันจะมีค่ามากเลย
อืม
ครับ
ตอนนี้ผมไปซื้อพื้นบ้านในหมู่บ้าน ผมได้แค่แปลนที่มันยังไม่บอกด้วยซ้ำไปว่าอะไรชัดเจนอยู่ตรงไหน
ใช่ถูกไหม
อืมเขาบอกไม่ได้ด้วยคือเขาก็มีแค่ ข้อมูลแค่นั้นน่ะอืม
ใช่ครับถูกไหมแล้ว คือถ้าใครสร้างบ้านจะรู้เลยว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆเจาะรูไปแล้วก็น้ำมันรั่วออกมานี่มันคือแบบว่า
ใช่
หรือแบบไฟดับอะไรอย่างเงี้ยมันคือโอ้โห
อ๋อนี่เคสล่าสุดผมเลยคือบ้านที่ทำอยู่เนี่ย มีการต่อเติมแล้วก็ไอ้ท่ออะไรก็ไม่รู้ที่เขาปกติก็ต้องฝังใต้บ้านที่มันเป็นเหมือนแบบฉีดปลวกอัดสัญญาณพวกเนี้ย แล้วเราต้องมาต่อไอ้ท่อเนี้ย แล้วตอนนี้พอต่อเสร็จปุ๊บไอ้ท่อที่มันต่อเสร็จปุ๊บมันไปเชื่อมกับของเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ ไม่รู้
ไม่รู้
มันอยู่ภายใต้ผนังปูนแล้วถ้าเราอยากรู้
เออ
ได้อะไรเงี้ย
ถึงพอทัดเล่าเรื่องว่าเอ้ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ก่อนที่มันจะยัดไปอยู่ในปูนอ่ะโอ้โหแค่นี้ก็มี value มหาศาล
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
อืม
เนี่ยจริงๆก็มาส่งเสียงครับเพราะเราคิดว่า owner ที่เป็นแบบ property developer ในนี้จริงนะ
อืม
ถ้านี้ตรงนี้เข้าไปนะครับผมว่ามันก็จะเป็นการส่งมอบที่ ต้องบอกว่าก็โปร่งใส <laughs> คือก็ต้องยอมรับ
อืม ดีไม่ดีนะอันนี้อาจจะกลายมาเป็น standard ของการก่อสร้างใน
เราอยาก
ยุคอนาคตเลยก็ได้นะ
ใช่ครับเราอยากให้เป็นอย่างนั้นมากนะครับก็ผลักอยู่นะครับก็ลองฝากแม็กไปเผื่อว่ามีใครได้ยินเสียงนะครับ
ครับ โอเคได้ฝากมาซะเยอะแล้วอยากจะฝากอะไรก่อนจบรายการไหมครับทัศน์
ก็ จริงๆ ก็ต้องบอกว่าผมว่าจริงๆมันเรามีเรื่องราวอย่างนี้เยอะนะ
ครับ
ราวที่บอกว่า คือเทคโนโลยีเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะแต่
อืม
แล้วหลายทีคือมันต้องการต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่อะมันต้องการความเข้าใจมากๆในมุมของคนด้วยแหละเพื่อเปลี่ยนเทคโนโลยีเนี่ยให้กลายเป็นของที่มีประโยชน์
ใช่ อืม
สร้างประโยชน์จริงๆ
อืม
นะครับหรือแบบว่า ผมเรียกว่ามันเหมือนเพชรเนอะคือถ้าให้คนที่เจียระไนไม่ดีเนี่ยคือความเข้าใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจียระไนเลย
ครับ อืม
แล้วมันเป็นเรื่องของการแบบเหมือนกับว่า เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงมนุษย์ มันเอาเทคโนโลยีมาเข้ากับมนุษย์ได้ยังไงอันนี้น่าจะเป็นการทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะครับ
โอเค ก็จริงๆแล้วอาจจะต้องทิ้งตัวไปนิดนึงคือผมตั้งชื่อหัวข้อว่าเฮ้ย innovation เนี่ยใครว่ายาก จริงๆมันก็ยากแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดไตร่ตรองมาจน ดีพอแล้วเนี่ยสุดท้าย solution จริงๆแล้วผลลัพธ์ของมันเนี่ย มันจะง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่า เราไม่รู้หรอกว่า behind the scene ของไอ้ความง่ายนั้นมันได้ผ่านกระบวนการความทางความคิดอะเยอะมากแค่ไหน เนาะ
ใช่ครับใช่ครับก่อนจะมาเป็น Final Product ที่ดูเรียบง่ายจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า ทุกอันมันมีการเรียบเรียงมันมีการลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะครับ
อีกทีนึงก็คือมันก็ต้องอยู่ในที่ balance นั่นแหละคือมันต้องไม่ แย่ไม่ใช่ไม่ง่ายจนเกินไปไม่ยากจนเกินไปต้องพอดีโอเคน่าจะ พอสมควรกับเวลานะครับขอบคุณครับที่มาเล่าในวันนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
พบกันใหม่ท่านผู้ฟังขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่เราจำเป็นต้องเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่ผมพัฒนา 1948beauty.com เพื่อทำให้ลูกค้าของเราได้สิ่งที่ตัวเขาต้องการจริงๆ เราอยากจะช่วยให้ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเขาเอง ด้วยการใช้ Data และความเชี่ยวชาญในตลาด Health and Beauty ของเรา แต่ทีมเรายังต้องการคนมาช่วยในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่สนใจโลกของอีคอมเมิร์ซแล้วก็ ผมกำลังมองหา Mobile Developer ทั้ง iOS และ Android Full Stack Developer E-commerce Data Scientist แล้วมาร่วมงานกันนะครับ
TechMondayPodcast Presented by NVK.